เล่าถึงความรู้สึกที่ได้รับรางวัลทั้งสองรางวัลหน่อยค่ะ
ค่ะก็พูดถึงรางวัลแรกก่อนละกันค่ะนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะก็ จริงๆแล้ว เคยบอกกับน้องฟิล์มไปว่ารางวัลของของน้ำตาลของฟิล์มแล้วก็ของทีมทีมงานทุกๆคนนะคะจริงๆ คือการได้เห็นที่เราสามารถ ถ่ายทอดผ่านศิลปะการแสดง สามารถนำไปเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเหลือสังคมได้ตรงนั้นเราคิดว่ามันเป็นรางวัลที่ดีที่สุดในฐานะนักแสดงแล้วแหละแต่ว่าในวันนี้นะคะน้ำตาลก็ต้องขอบคุณทาง Y Entertain Award สองพันยี่สิบห้า นะคะแล้วก็คณะกรรมการทุกๆท่านนะคะที่คัดเลือกน้ำตาลให้ได้เข้ารอบแล้วก็ให้ได้รางวัลนี้ด้วยก็รู้สึกเป็นเกียรติ มากๆเลย
แล้วทาง partner ของเราล่ะคะภูมิใจในตัวพี่เขายังไงบ้าง
ค่ะ อ๋อภูมิใจแล้วก็ โอ้จะร้องไห้
<laughs> อย่าเพิ่ง
<laughs> ดีใจดีใจดีใจกับพี่มากๆแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่เสมอนี่คือสิ่งที่พี่สมควรจะได้รับที่สุดแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะก็จริงๆอย่างที่บอกว่าขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกๆคนน้องฟิล์ม partner ที่ดีสำหรับน้ำตาลมากๆรวมไปถึงบ้าน จี เอ็ม ที วี แล้วก็ Snap ยี่สิบห้า นะคะที่ทุกคนช่วยกันรังสรรค์ซีรีส์เรื่องพลูโตนิทานดวงดาวความรักนี้ขึ้นมาก็จริงๆเราก็แอบอยากตอนแรกแอบอยากตลกบนเวทีว่าแบบเออถ้าแบบอุ๊ยถ้าใครสงสัยว่าทำไมน้ำตาลถึงได้รางวัลนี้สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ค่ะ
ค่ะ แล้วตัวเรารู้สึกยังไงบ้างคะที่ว่าตอนเนี้ยคนชื่นชอบเราสองคนมากเลย เรารู้สึกแบบ ยังไงบ้าง
ก็ดีใจแหละที่ที่ที่เรายังยังคงอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าจากแรง support ของทุกๆคนรวมไปถึงรางวัลนี้ด้วยนะคะก็ขอบคุณที่รักที่เราเป็นตัวของตัวเองและที่สำคัญขอบคุณที่รัก ในอาชีพของน้ำตาลกับฟิล์มขอบคุณที่รักในงานแสดงของเราทั้งสองคนนะคะมันทำให้เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้อีกนานแล้วก็ยังมีความสุขเลย บอกเร็วรู้สึกยังไง
แล้วก็ คิดเห็นเหมือนพี่แล้วก็ยังคิดเหมือนวันแรกที่ เอ่อเลือก ทำงานกับพี่ก็คือขอบคุณทุกๆการสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคนนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจจากทุกๆคนที่มีให้ค่ะทั้งพี่น้ำตาลแล้วก็ตัวน้องฟิล์มเองก็จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ทำให้เราได้มาอยู่ใน Community จี แอล นะคะก็เราสองคนก็ยังยืนยันจริงๆไม่ว่าจะในบทบาทไหนไม่ว่าจะเป็น จี แอล หรือเป็นนักแสดงที่ไม่ได้เล่น จี แอล เราก็จะทำทุกอย่างให้เต็มที่
ค่ะ
รวมไปถึงเราพร้อมที่จะยกระดับ จี แอล ให้ไปได้ไกลกว่านี้ไป worldwide ไปทั่วโลกให้ทุกคนได้รู้จักความงามและก็ความรักอีกด้านหนึ่งของโลกใบนี้ด้วย
แล้วผลงานใหม่ๆของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะตอนนี้ก็มี Girl Rules นะคะกฎหลักห้ามรักเธอค่ะที่ตอนนี้ก็ได้มีการ fitting ไปบ้างแล้วแล้วก็
เวิร์กช็อป
เวิร์กช็อปไปบ้างแล้วค่ะเดี๋ยวจะมีการเวิร์กช็อปเพิ่มแล้วก็เปิดกล้องตามลำดับค่ะ
ค่ะ
ฝากผลงาน
ฝากผลงาน
อีกรอบหนึ่งค่ะทั้งหมดเลย
ของ
ค่ะก็ฝาก Girl Rules นะคะกฎหลักห้ามรักเธอนะคะ ก็น้ำตาลก็เล่นคู่กับน้องฟิล์มนะคะ แล้วก็ยังมีเพื่อนๆอีกก็จะเป็นมิวเลิฟแล้วก็วิวมิมนะคะ แล้วก็ยังมีงาน fan meet ต่างๆ รวมไปถึงคอนเสิร์ตของ Blood Blossom Fan Fest นะคะ ที่กำลังจะไปจัดขึ้นที่ต่างประเทศนะคะ
ต่างประเทศ
ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามความสนุกหลังจากนี้ที่จะเกิดขึ้น
ค่ะขอบคุณ
ฝากด้วยนะค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยว insert กล้อง
ะ